องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ โดยนายกภูสิทธิ์เล็กอุดากร พร้อมคณะ ร่วมส่งมอบบ้านจำนวน 3 หลัง ให้แก่พี่น้องชาวตำบลโคกขมิ้น อำเภอพลับพลาชัย
คุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มามอบบ้านให้ผม วันนี้ผมมีมาเป็นของตัวเองแล้วครับ
เป็นความดีความงามของกองทุน ที่ท่านนายกภูสิทธิ์เล็กอุดากรมอบให้พี่น้องชาวโคกขมิ้น
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยงานเลยนะคะที่มามอบบ้านให้วันนี้ค่ะ
นี่คืออีกหลังหนึ่งครับที่ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกองทุนฟื้นฟูเราคิดว่าคงจะเป็นความสุขของคนพลับพลาชัยครับ
ขอบคุณครับท่านนายกและหัวหน้าทุกท่านนะครับ ที่ได้มอบบ้านหลังคานี้ให้ผมครับ
ตามโครงการซ่อมแซม ปรับปรุง หรือปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปีงบประมาณ